เราก็ถามแล้วนี่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ต้องเล่นกับลมแล้วก็กลับไปครับเดี๋ยวโอเคครับโอเคครับทางขอบคุณมากครับ
ว่าใคร
ครับก็
เอาไม่รู้จักกันเดี๋ยวก็ได้รู้จักไหมครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
คำคมบาดใจ
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ครับปากอย่างเงี้ย
ไอ้ Tao อ่ะครับ
เขามีเรื่องนุ้ยเล่ามุม
ก็เมื่อกี้น้องมาช่วยพี่ Tao เขาโคท่อม แต่น้องไม่ได้พูดไงเพราะว่าน้องติดธุระข้างนอกอยู่
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ได้พูดมาก็คือพี่ Tao เขาอุ้มน้องออกมาใช่ป่ะเพราะน้องก็ไม่ได้พูดอ่ะเออแล้วเขาบอกน้องว่าอะไรนะใบแดกเหรอ
อ่าฮะไอ้ด้าพูดป่ะ
ก็เขาไม่พูด ก็เขาเข้ามาในบ้านหนูก็ถามว่าใคร
อ่ะก็ปกติคนเข้าบ้านเวลาถามก็น่าจะ
แล้วหนูผิดอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่น้องมากับผมน้องมากับผม
แล้ว Tao มึงไม่บอกไอ้ด้าแล้วว่าคือใคร
ฮะ ผมพูดไปแล้ว
แล้วผมถามหน่อยได้ไหมว่ามันต้องจบด้วยการแบบด่ากันอย่างนี้เลยครับ
ใช่ผมไม่เข้าใจ
Disper
คือไม่รู้จัก
ลุงตั้มยังมีรถ500โลอีกไหม
แป๊บนึง
ก็เขาเข้ามาในบ้านตอนแรกเราถามว่าเราถามเขาแล้วว่าใครเขาก็ยืนเงียบแล้วเขาว่าอยู่แล้วเขาก็ส่งของ แล้วเขาไม่ได้พูด แล้วเราผิดอะไร มันคือบ้านของเราอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจครับว่าบ้านของคุณแต่ว่ามันไม่รู้จักกันนะครับ
ตอนแรกไม่ได้ด่านะ ตอนแรกถามแล้วว่าใคร ถามเขาสิว่าเรามาถามไหม
แต่น้องติดข้างนอกไงน้องก็เลยไม่ได้ตอบ
แล้วเราจะรู้ด้วยไหมว่าติดที่ไหน
ไม่แต่คือมันเราไม่รู้จักกันแต่คือมันต้องถึงขนาด
ก็ไม่ก็ใช่ไม่รู้จักกันไง แต่ตอนแรกเราด่าก่อนหรือเปล่า
อ๋อก็คืออย่าง
ตอนแรกเราด่าหรือเปล่าเราก็ถามแล้วนี่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ต้องเล่นกับลมแล้วก็กลับไปครับเดี๋ยวโอเคครับโอเคครับทางขอบคุณมากครับ
ว่าใคร
ครับก็
เอาไม่รู้จักกันเดี๋ยวก็ได้รู้จักไหมครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
คำคมบาดใจ
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ครับปากอย่างเงี้ย
ไอ้ Tao มึงไง
โอเคโอเคเนี่ยกลิ่นไม่ต้องมีกลิ่นแล้วแน่วันนี้
มึงอะนะก็บอกแล้วไม่ต้องเอาคนนอกเข้าแก๊ง
ไม่น้องมาช่วยผมโอเปียม
ใครยิงกู
มัน
โอเคได้
ป้ายแถวสัตว์
ได้ เจอกันหลังลีแค่นั้นแหละ ไปเลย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 
ไว้ไหนไว้ไว้ไหนไว้
รถกูรถกู
คุณติ๊บมาเลยคุณติ๊บคุณติ๊บคุณติ๊บ
เฮ้ยรถ
ลุงอยู่ไหนอะลุงเพี้ยนอยู่ไหน
รถว่าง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 
มานี่โอ้
มารถว่างรถว่างมาไอ้สักมาไอ้สักขึ้น
ใครไปไหม48เขาว่าง48เขาว่าง
ไปขับไปขับไปอย่าช้าหรอก
ไป
เฮ้ยอย่าเหม่อเฮ้ยอย่าเหม่อ
ไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรมากไปสัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
กลับมาลุงกลับมารถเนี่ย
ไอ้เหี้ยแก๊งเป็น
เพื่อนหน่อย
พี่ดำไม่มีรถไอ้เหี้ยโห
ไอ้สัตว์
โง่ไอ้สัตว์
เหี้ย
นี่โง่โดนพี่กูแทงใส่
เหี้ย
พี่ถอย
อะไร
ชุบไปเลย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 
กักศพด้วยกักศพด้วย
ไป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 ไอ้พี่ยิงกดดิ
เตอชัวเตอชัวเป็นไลเป็นไลเป็นไล
ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
เล่นไป
ยิง
เฮ้ยโฟกัสเล่นก่อนโฟกัสเล่นก่อนเร็ว
ดูเพื่อนด้วยใหญ่เพื่อนนอนดูด้วย
ไอตัวไม้อะเอาตัวไม้ดิลุมตัวไม้ดิลุมตัวไม้ดิลุมตัวไม้ดิ
มึงไหวไหม
โง่ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
ไอ้พี่ยิงไปพี่ยิง
ก็มาดิก็อยากรู้จักอะ
ไปเล่นไปเล่น
อะไรมึงเหี้ยอะไรมึง
ปากดีเฮียอะไรมึงแกมึงปากดีเฮียอะไรปากดีเฮียอะไรปากดีเฮียอะไรพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวมึงป้อเล่นจอบ
แค่น่ะ
เหี้ยลงเหี้ยมึงยื่นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยตาสัตว์มึงเหี้ยแก๊งตาไอ้ควายเหี้ยหน้าไอ้ตา
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
โง่ชิบหายเหี้ย
มีเอดีไปรีเพื่อนด้วย
เฮ้ยเอาไม้มาคนหนึ่งดิเอาไม้มาปิดนี่คนหนึ่งดิเอาไม้มานี่ดิ
รีเพื่อนรีเพื่อนขึ้นมาฟังโกรีเพื่อนขึ้นมา
รีเพื่อนรีเพื่อน AD ฟองหมด AD ฟองหมด
ไม่ไหวเหี้ยอะไรสัตว์ยื่นมาอะไรเหี้ย
เอาไม้เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ ไม่เห็นคนชุบป่ะไม่เห็นคนชุบป่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ผมยืนให้พี่ผมยืนให้พี่ผมยืนให้พี่ผมยืนให้ผมยืนให้
มึงไหวตายสัตว์
พี่
พี่ล้มมันล้มมันล้มไม่ตามดีน้องตามดี
เฮ้ยไอหัวขาวน่ะซ้ำดิ
ตัวรถไอ้ตัวขับรถอะตัวรถอยู่นะมีตัวรถ
เพื่อนเพื่อนใครลบชุบเพื่อนก่อน
ถอยถอยลีกลีกลีก
เป็นเหี้ยอะไร
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮียอะไรมึงเนี่ย
เอาดิเอาดิ
ลูฟี่ไล่ที่8ลูฟี่ไล่ที่8
18 18 18
ไล่เยอะนะไม่ต้องไล่เยอะนะเคลียร์ไฟใหญ่เคลียร์ไฟใหญ่
เคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลย
ไม่ต้องไล่เยอะนะ
ไปไหนปืนเขามีไว้ยิงไม่ได้เอาไว้แอคไอ้โง่
มีบนภูเขาลูฟี่
โอ้ยเหี้ย
ลงมาซ้ำดิ
เมื่อกี้ตามถึงปะ
อยู่นี่อยู่บนภูเขาหน้าบ้านภูเขาหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
แพทริก ภูเขาหน้าบ้านมันอะ อะไรครับคุณตำรวจ
วิวาทครับ
โอเคโอเคเอาออก
ยิงมาให้หมดยิงมาให้หมดยิงมาให้หมด
ตำรวจจับทะเลาะวิวาทนะเตรียมตัวออก
กลับกลับบ้าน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 ข้างในกลับบ้านให้หมดกลับบ้าน
ออกมากลับบ้านกลับบ้านตำรวจเข้าแล้วออกมา
กลับบ้านให้หมด
ออกไปออกไปออกไป กลับบ้านกลับบ้าน ออกปล่อยแพทไปปล่อยแพทไปปล่อยแพทไปก่อน
ไปเลยไปเลย
มีคนตัวบั๊กใช่
แพทริกโดนจับไปคนหนึ่งนะ
แล้วเว้ยตัวบั๊กป่ะเนี่ย
มันล่องหนไปอีโมเลยอะ
จะมาอีโมไป 2-3 ตัวเลยป่ะ
เรียกช่างเอานะไม่ต้องใช้กล่องซ่อมเรียกช่างเอาเรียกช่างเอาเรียกช่างเอาเรียกช่าง
ลงตั้มเรียกเลยลงตั้มเรียกเลย
ได้ขนาดคน
เดี๋ยวกูเรียกเอง
ไม่
ต้องไปสภาบ้านหรือว่าไง
ไม่ต้องยี่ผ่านสภาบ้านเลย
ไอ้กาซอนไปรับแพทริกที่แซนดี้ชอดิไปบอกให้มันอันเจลทั้งหมดแล้วรับมันมา